สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกๆท่านนะคะที่กดติดตามช่อง YouTube ดูดวงกับแม่หมออ้อยชาแนลนะคะ แม่หมออ้อยนะคะก็ขอพูดเกี่ยวกับหน้าไพ่ The High Priestess ในหลายๆ แง่มุมหน่อยนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้นะคะค่อนค่อนข้างที่จะมีความลึกลับในตัวพอสมควรนะคะ ถ้าพูดถึงลักษณะนิสัยนะคะ จะเป็นคนอารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย The High Priestess เป็นคนอ่อนไหวง่าย มีเสน่ห์น่าค้นหา มีอารมณ์ศิลปิน มีลางสังหรณ์ดี ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล มีความลับเยอะ และไม่ทะเยอทะยาน ส่วนในเรื่องการงานของ The High Priestess นี้นะคะ มีความไม่แน่นอน มีคลื่นใต้น้ำ สถานการณ์อึมครึม ยกเว้นถ้าเป็นงานเกี่ยวกับศิลปะจะดี งานทำให้ว้าวุ่นใจในบางครั้ง อาชีพที่เหมาะสมเกี่ยวกับ High Priestess นี้นะคะก็คืองานศิลปะนะคะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube ดูดวงกับแม่หมออ้อยชาแนลด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ